เราจะมาร่วมนับถอยหลังเพื่อเข้าสู่พิธีการเปิดงานไปด้วยกันค่ะ And now, ladies and gentlemen, we will to let counting down for the opening ceremony of Japanese Film Festival 2022. Let's count down from 5, 4, 3, 2, 1, action! และทุกท่านคะนี่คือสัญญาณที่น่าภาคภูมิใจค่ะของการเปิดเทศกาลภาพยนตร์ญี่ปุ่นประจำ ให้น้องรินะนะคะน้องรินะยังอยู่กับเราต่อนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมพูดคุยนะคะแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมในเทศกาลภาพยนตร์ญี่ปุ่นของเราด้วยนะคะทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับน้องรินะดังๆอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการต้อนรับจากชาวเชียงใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอกาสอันนี้มาเชียงใหม่บ่อยไหมคะ
ก็ตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วค่ะใช่
อยู่เชียงใหม่แล้วน้องพูดไทยชัดมากน่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องรินะได้เชิญชวนนะคะท่านผู้มีเกียรติรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนมาร่วมชมภาพยนตร์ในเทศกาลภาพยนตร์ญี่ปุ่นค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รินาเข้าร่วมงานของครั้งนี้ด้วยค่ะแล้วรู้สึกว่าก่อนที่จะได้รู้ว่ารินาจะเข้าร่วมงานนี้ก็น่าสนใจกับ Japanese Film Festival ด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่วันนี้ได้เข้าร่วมงานแล้วก็อยากให้แฟนคลับทุกคนก็เข้ามาดูหนังญี่ปุ่นด้วยค่ะเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยมีโอกาสเยอะเท่าไหร่ว่าได้ดูหนังญี่ปุ่นที่ประเทศไทยด้วยก็เลยงานนี้เป็นน่าติดตามมากๆเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องรินะด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวให้น้องรินะพักผ่อนด้านล่างเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากๆเลยเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ